ที่เข้ามาใหม่ มาทำลาย พุทธสถาน ทำลายพุทธศาสนา และทำให้พระสงฆ์เนี่ย หมดไปจากประเทศอินเดีย เหลือแต่อาคารร้าง คนที่เป็นเจ้านายเนี่ยเห็นว่าตรงนี้สำหรับเขามันไม่มีประโยชน์เพราะเขาเป็นคนต่างศาสนา มีพราหมณ์คนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าเขาเรียกว่าเจ้าสำนัก เจ้าสำนัก ลัทธินี้เรียกว่าลัทธิมหันนับถือพวกพราหมณ์ฮินดู ก็เลยมาเห็นว่าที่บริเวณเนี้ยเป็นที่รกร้างและมี สถานที่เขาเรียกว่ามีสถานที่เกี่ยวกับศาสนา อย่างเช่นมีเจดีย์ มีพระพุทธรูป มีสถูปต่างๆ เขาก็เลยมาภาษาบ้านเราเรียกว่ามาปรากฏ เพื่อมานั่งบำเพ็ญ คนที่เป็นเจ้านายก็เลยเห็นว่า พระฤาษีหรือว่านักบวชเนี่ยเห็นถ้าจะชอบบริเวณนี้ก็เลยยกให้ พอยกให้เนี่ยนักบวชมหันจึงเป็นผู้ครอบครอง บริเวณนี้ทั้งหมดนักบวชมหันเนี่ยเป็นลัทธิหนึ่งของศาสนาฮินดู เขาจะสร้าง สถานที่เขาอยู่ โอโถงใหญ่โตและบริเวณที่ดินแถวนี้เกือบทั้งหมดเป็นของมหัน ตรงที่เขาอยู่เขาเรียกว่าวังมหัน เรียกว่าวังมหันเราก็เข้าใจว่าคำว่าวังนี่หมายถึงของใครใช่ไหม ห <laughs> มายถึงของใครคำว่าวังคือ เขาลัทธิของเขาหรือศาสนาเขาเนี่ยยิ่งใหญ่ถึงขนาดเรียกว่าวังมหัน ปกครองนักบวชหลายร้อย นะครับปกครองนักบวชหลายร้อยเพราะฉะนั้นเมื่อปกครองนักบวชหลายร้อยเนี่ยบริเวณพวกท้องไร่ทุ่งนาเนี่ยทุกวันนี้ชาวบ้านแถวนี้ยังเช่าที่มหันสำหรับค้าขายเก็บค่าเช่า แล้วก็มีที่นาที่ทำที่สวนก็เก็บค่าเช่าได้ค่าเช่าจากชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อพระหันเข้ามาปกครองเขาก็จะมาสร้างอาสมของเขาที่เป็นที่ทาสีแตกต่างจากสีที่เป็นธรรมดาเนี่ยที่เป็นสีออกส้มๆทั้งหมดชมพูทั้งหมดเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยเป็นของมหันที่มาสร้างทีหลัง นอกนั้นที่เป็นของเก่าทั้งหมดเนี่ยเป็นมา ตามยุคตามสมัย นะครับเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ แล้วทำไมเราถึงต้องเดินลงเพราะเมื่อพุทธศาสนาหายไปเนี่ย คนที่ตอนมาทำลายเนี่ยเขาทุบอาคารทุบสถานที่มันพังลงบ้างมันก็กองเป็นดินดินก็มากลบบริเวณ พอเขาเข้ามา บูรณะก็ขุดดินขุดอะไรออกจากบริเวณต่างๆแล้วดินเอาไปไว้ไหน ทิ้งมาทางนี้ ทิ้งจนเป็นเนินเป็นเรียบไป เนินพวกนี้ได้จากดินที่ขุดออกมาจากบริเวณรอบๆถึงเห็นสถานที่ต่างๆที่อยู่รอบๆเนี่ยบางส่วนจมดินอยู่
สถานที่ต้องยิ่งใหญ่มากเลยนะถึงจะมีจำนวน
อันนี้ครับใหญ่ไม่ใหญ่ก็คือซาก ขุดลงไปนี่คือซากกองอิฐ เก่าที่มันพังลง ครับแล้วก็มีดินมา ถมเราจะเห็นหลายที่ต่อไปสถูปบางสถูปก็ขุดไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งไว้ให้คนที่มาทีหลังรู้ว่าไอ้ตอนก่อนจะขุดเนี่ยมันอยู่ในสภาพไหนนะมันยังเห็นร่องรอยอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อเราลงมาเนี่ย เราก็เลยต้องเดินลงมาพอเดินลงมาพื้นที่เราเดินอยู่เนี่ยกับฐานเจดีย์กับตรงที่เราลงรถมันเป็นฐานเสมอกัน เป็นแผ่นดินเสมอกันเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มาก่อนที่เราจะเดินลงมาก่อนที่เราจะเข้าไปมันเป็นเขต พุทธสถาน เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้า ดังนั้นเราจะทำการขอเรียกว่าขออนุญาตภาษาง่ายๆเอาง่ายๆว่าขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง ผู้รักษาสถานที่เพื่อเราจะได้เข้าไปกราบสักการะบูชานะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านหันหน้าไปทางเจดีย์ครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นส่วนมันจะรวมกัน นะครับเอาหันหน้าไปทางโน้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพระพุทธเจ้า ได้จาริกตาม รอยบาทพระศาสดา มาถึงแล้วณมหา โพธิมณฑล ตำบลที่ตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า ขอโอกาส แก่เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่รักษา พุทธสถานแห่งนี้ เพื่อที่จะได้ เข้าไปกราบ สักการะ และบูชา ตามสมควร แก่เวลา และกำลัง ของข้าพระพุทธเจ้า ขอจงได้รับ การคุ้มครอง การอนุญาต จากท่านทั้งหลาย ให้การปฏิบัติ การบูชา ของข้าพเจ้า สำเร็จด้วยดี ทุกประการ ด้วยเทอญ สาธุ ต่อไปเราก็สำรวม ครับทีนี้ ก่อนจะเดินเข้าไปนะครับอยากจะให้เราเห็นสถานที่สำคัญเพราะว่าขาออกมาเราจะออกอีกประตูหนึ่งนะครับมันจะมีที่เรามองอยู่ตรงนี้ หลังจากที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วมันจะ มีสถานที่สำคัญเรียกว่าสัตตมหาสถาน ที่สำคัญ7แห่ง ที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า แห่งที่หนึ่งคือใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ประทับนั่งตรัสรู้ หลังจากตรัสรู้แล้วทรงประทับอยู่1 สัปดาห์ คือเสวยวิมุตติสุขใต้ต้นโพธิ์1 สัปดาห์ เรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ สัปดาห์ที่2พระองค์เสด็จจาก รัตนบัลลังก์ นะครับ เมื่อเสด็จจากรัตน บัลลังก์ทรงยืนประทับอยู่นะครับเรามองไปด้านหน้าเห็นเจดีย์ที่อยู่ข้างบนนะที่พระท่านเดินไปเดินมาเจดีย์นั้นเรียกว่าอนิมิตสเจดีย์ อนิมิตสเจดีย์สถานที่พระพุทธเจ้าประทับยืนและมองไปที่ต้นโพธิ์1 สัปดาห์ โดยไม่กระพริบตา มองไปที่ต้นโพ ถามว่าทำไมถึงมองต้นโพแล้วไม่กระพริบตา แล้วก็มีนัยยะว่า พระพุทธองค์มองไปที่ต้นโพเพราะระลึกถึงตอนที่ผจญกับพญามาร ไม่มีใคร ที่มาอยู่เป็นเพื่อน ในคืนที่ วังเวงในคืนที่เงียบเหงาในคืนพระจันทร์ขึ้น15 ค่ำคืนวันเพ็ญนั้น ปรากฏว่าตอนที่พญามารมาเนี่ยด้วยพญามารเนี่ยเป็นเทพชั้นปรนิมมิตวสวัสดี เป็นเทพชั้นที่6ชั้นสูงเพราะฉะนั้นเหล่าเทวดาที่เป็น ลุกขเทวดาอารักขเทวดาแบบ เจ้าที่เจ้าทางเนี่ย พอเห็นเทวดาที่มีศักย์ใหญ่อย่างพญาวสวัสดีมารเนี่ยมา เทวดาเหล่านั้นก็หลบหลีกออกไปถึงอยู่ถึงขอบจักรวาล เพราะฉะนั้นบริเวณนี้ก็จะมีแต่มารกับ ลูกน้องของมารกับเสนามาร เพราะฉะนั้น เมื่อพระองค์ประทับนั่งโดยอธิษฐาน รัตนบัลลังก์ขึ้นประทับแล้ว ถ้าแม่มาดแม้นว่าเลือดเนื้อจะเหือดแห้ง เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกถ้าไม่ได้บรรลุก็จะไม่ลุกจากที่ คือตั้งสัจจวาจาไว้แล้ว แต่นั้นมารจะมายังไงมาผจญยังไงพระองค์นั่ง หันหน้าไปทางตะวันออกเอาหลังพิงต้นโพ พอมารมาด้านหลังก็ ไม่สามารถทำลายพระเจ้าได้เพราะมีต้นโพระวังหลังให้ ถ้ามาทางซ้ายทางขวาทางหน้านี่ยังพอเห็นถ้าภาษาว่าหลบหลีกหรือว่าทรงแผ่ บารมีของพระองค์ นั้นไม่ว่าจะเป็นอาวุธใดๆที่ถูกซัดสายมาเนี่ยจะเป็นดอกไม้ตกลงเบื้องหน้าพระพักตร์ของพระองค์ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วจึงได้ตรัสว่าอุทานว่า พระองค์ไม่ได้ตรัสรู้คนเดียว แต่ตรัสรู้พร้อมกับต้นโพ ซึ่งต้นโพเมื่อก่อนไม่ได้ชื่อว่าโพ ชื่อว่าอัศถะ
เป็นใคร
ต้นอัศถะเนี่ย เป็นต้นไม้ที่ตรัสรู้ ฉะนั้นต้นไม้ใดที่ตรัสรู้พร้อมพระพุทธเจ้า ต้นไม้นั้นชื่อว่าโพธิ คือต้นไม้แห่งการตรัสรู้ ดังนั้นที่บอกว่าที่นี่สำคัญที่สุดเพราะว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะมาตรัสรู้ที่นี่ ต้นไม้จะเปลี่ยนชนิดไปเรื่อยๆแต่ละพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จะเปลี่ยนชนิดไปแต่ชนิดใดก็ตามถ้าพระพุทธเจ้าประทับนั่งใต้ต้นไม้ชนิดนี้บริเวณนี้ณยุคนั้นสมัยนั้นต้นนั้นชื่อว่าต้นโพโพธิคือต้นไม้แห่งการตรัสรู้นะอย่างที่เราเห็นปัจจุบันคือต้นอัศถะ เราก็เลยเรียกว่าต้นโพ นะครับเพราะฉะนั้นพระองค์ยืนมองไปที่ต้นโพว่า ตอนที่ตรัสรู้ก็มีแต่เรากับท่าน สองคนนี่แหละ สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาและที่สำคัญก็คือโพธิเนี่ยเป็นสหชาติคือเป็นเพื่อนเกิดวันเดือนปีเดียวกัน1 ใน 7นะก็เลยยืนแล้วมองไปที่ต้นโพทอดพระเนตรทอดสายตา นะแล้วก็เหมือนกับว่านะ เราก็ตั้งข้อสันนิษฐานครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า พระองค์เนี่ย ที่มองไปที่ต้นโพเพราะขอบคุณที่ต้นโพช่วยระวัง ช่วยต่อสู้กับพญามารช่วยอยู่เป็นเพื่อนสองก็คือเพื่อมอบภาระสำคัญให้กับต้นโพ เพราะหลังจากที่พระองค์เสด็จออกจากรัตนบัลลังก์แล้วไม่กลับมานั่งที่เดิมอีก แล้วก็เหมือนกับบอกไว้ว่า ท่านรอเราอยู่นี่นะ ท่านรอเราอยู่นี่ เราจะกลับมาที่พระองค์ ตรัสไว้เป็นพุทธพยากรณ์คือเมื่ออายุพุทธศาสนาครบ 5,000 ปี พระองค์จะกลับมาที่ใต้ต้นโพโดยพระธาตุทั้งหมดจะมารวมกัน แล้วแสดงธรรมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนธาตุจะอันตรธานคือสิ้นสุดอายุของพุทธศาสนา 5,000 ปีเพราะฉะนั้นต้นโพตายไม่ได้ ต้นโพตายไม่ได้พระเจ้านั่ง7 วันคือนั่ง เขาเรียกว่านั่งถ่ายลมหายใจ ลมปราณเอาไว้ต้นโพตายไม่ได้ ทำไมที่บอกตายไม่ได้เพราะพระเจ้าจะมาแสดงธรรมตอนอายุ 5,000 ปี ฉะนั้นต้นที่1ตายต้นที่2ตายที่3ตายที่4ตาย ต้นที่4เนี่ยยังอยู่ที่นี้ถึงต้นที่1ตายต้นที่2ก็ต้องเกิดมาแทน
หนอยังอยู่
ครับต้นที่2ตายไปต้นที่3ก็ต้องเกิดมาแทน ต้นที่3ตายต้นที่4เกิดมาแทนปัจจุบันต้นที่4ถ้าต้นนี้ตายก็ต้องมีต้นใหม่เกิดมาแทนเพราะพระพุทธเจ้า ฝากเอาไว้แล้ว ไม่ให้ตาย ต้องรอเรา 5,000 ปี อันนี้คือนัยยะที่ว่ามันสำคัญที่สุดก็ตรงนี้ พระเจ้าทุกพระองค์จะเกิดที่ไหนก็ตามแต่เวลาตรัสรู้มาตรัสรู้ที่นี่ทุกพระองค์นะครับอันนั้นคือสถานที่2ส่วนที่ที่3ก็คือตรงข้างเจดีย์จะมีที่เดินจงกรมผ่านไปมาสัปดาห์ที่3เรียกว่ารัตนจงกรมเจดีย์สัปดาห์ที่4จะอยู่เรือนยอด ไปทางทิศเหนือ